สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามา เริ่มต้นกันนะครับ มีสองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกกันก่อน มีรายงานออกมานะครับว่าตอนนี้ เทมมี่อับราฮัมเนี่ย กองหน้าของทางโรม่ากำลังเนื้อหอมเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ามีสโมสรอย่างแมนยูอาร์เซนอลเนี่ยกำลังให้ความสนใจนั่นเองนะครับ ซึ่งตามรายงานกันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยพร้อมเดินหน้าไล่ล่าตัวเทมมี่อับราฮัม กองหน้าตัวเก่งของทางโรม่าในช่วงตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับนะตามรายงานจากสื่อฝั่งอิตาลีนั่นเองนะครับ โดยอับราฮัมเนี่ยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับโรม่าครับ นับตั้งแต่ย้ายจากทางเชลซีมาร่วมทีมโรม่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยนักเตะรายนี้กดไปแล้ว ยี่สิบสาม ประตูจากการลงเล่น สี่สิบ เกมภายใต้การคุมทีมของโชเซ่ มูรินโญ่ในช่วงซีซั่นนี้ครับ สำหรับ ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของอับราฮัมเนี่ยทำให้ตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยได้รับความสนใจ จากสโมสรในบ้านเกิดก็คือในลีกอังกฤษนั่นแหละสองทีมนะครับก็คือแมนยูที่เป็นตัวเต็งนะครับแล้วก็ มีอาร์เซนอลอีกทีมหนึ่งที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันด้วยนะครับ เหตุผลสำคัญที่ทำไมแมนยูถึงให้ความสนใจเทมมี่อับราฮัมเนี่ย ว่ากันว่าแมนยูเนี่ยกำลังมองหาตัวทดแทนเอเดสันคาวานี่ แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดที่ กำลังมีเรื่องของความคิดที่อาจจะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ เช่นเดียวกับสโมสรอย่างอาร์เซนอลครับที่ต้องการนักเตะไปทดแทนการขาดหายไปของโอบาเมยองที่เพิ่งย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนา ในช่วงเดือนมกราคมนั่นเองนะครับ อ่ะนี่คือเรื่องราวเรื่องแรกครับที่เอามาฝากกันครับเป็นข่าว gossip ที่ ก็น่าฟังพอสมควรเรื่องของกองหน้า คนใหม่ของอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้มีการเล็งเป็นเป้าหมายเดียวกัน ส่วนเรื่องของบาร์เซโลนาโดยตรงนะครับมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ตามรายงานล่าสุดครับ มีการระบุกันออกมาว่าบาร์เซโลนาพร้อมทุ่มเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัว โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้จากบาเยิร์นมิวนิกนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยกำลังจะเข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายของสัญญากับทางต้นสังกัดนะครับ แถมยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่เลยนะครับทำให้อนาคตของเจ้าตัวเนี่ยก็ยังไร้ซึ่งความชัดเจนไม่รู้ว่าจะอยู่หรือจะย้ายนะครับ ซึ่งบาร์ซ่าคือหนึ่งในสโมสรที่ตกเป็นข่าว ตกเป็นข่าวว่าติดตามสถานการณ์กองหน้ารายนี้แบบใกล้ชิดนะครับ แล้วก็หวังที่จะคว้าตัวมาเพิ่มเติมในศูนย์หน้าให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นะครับ ซึ่งว่ากันว่าทางบาร์ซ่าก็พร้อมที่จะจ่ายเม็ดเงินราคาสูงให้กับทางบาเยิร์นนั่นแหละ ตามที่บาเยิร์นต้องการนะ แต่ก็เชื่อกันว่าราคาที่ทางบาร์ซ่ายื่นให้เนี่ย คือบาเยิร์นยังไม่แฮปปี้นะครับ บาเยิร์นต้องการมากกว่า ห้าสิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าบาร์ซ่าจะสู้เรื่องของเกี่ยวกับเม็ดเงินค่าตัวเม็ดเงินก้อนนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงแลกกับกองหน้าที่อายุเริ่มมากแล้วด้วยนะครับ ก็ต้องรอติดตามดูต่อไปนะฮะในเรื่องของการเสริมทัพของบาร์เซโลนาที่มีการเล่นข่าวออกมาแบบเรื่อยๆนะครับรอบนี้ก็เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีข่าวเชื่อมโยงกับมูฮัมเหม็ดซาลาห์นั่นแหละ แล้วก็เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ